แกคิดว่าความรักอ่ะมันคือรางวัลของการทำความดีเหรอวะ
เฮ้ยนายเราถามอะไรหน่อยดิ นายห้อง434ไปทางไหนอ่ะ
นี่นายเป็นพารามิเซียมเหรอ เรียนมาตั้งกี่เดือนกี่ปีแล้วจำไม่ได้หรือไง
เฮ้ยพี่ผมขอโทษครับ
เป็นเพราะมึงเลย เกือบโดนลูกพี่ละ
เอ้ยเล่นแม่งอะไรไปวะ
เออเอาแม่งดิ
เฮ้ยทำอะไรกัน
เมื่อกี้มันเรียกใครลูกพี่ เฮ้ยหรือข้างหลังเรามีคนหนึ่งวะ เฮ้ยนาย นาย นาย เฮ้ยนายตอบเราก่อนดิ
เฮ้ยแกมายุ่งอะไรกับเพื่อนเราอ่ะ
เออนู่นไปอยู่กับเพื่อนแกนู่น
นี่พวกเธอจะบอกว่าเราเป็นเพื่อนกับพวกนั้นเหรอ
สงสัยไหมว่าอีมันเป็นอะไรอ่ะ
เออนั่นดิ
เขาอาจจะกินยาไม่เขย่าขวดก็ได้นะครับ
เฮ้ยพวกแกรู้อะไรปะไออิดมันประสบอุบัติเหตุแล้วความจำเสื่อมเว้ย
ขนมมังเด้ พี่ดาวกินขนมปะจ๊ะ กินหน่อยนะ นะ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 
เราไม่รับขนมจากคนที่ทำให้เราขายหน้านะ คนสันดานแบบนายเก็บไว้กินเองเถอะ
คนเรามันจะเปลี่ยนไปได้ขนาดนั้นเลยเหรอ อ้าวอยู่เวรวันนี้ด้วยเหรอ
ก็วันนี้เวรเราก็มาทำปกติอะ
ใช่เหรอ
ใช่ดิ มาเดี๋ยวเราช่วยทำ
อืม 5 6 7 8สีเขียวเหลืองรุ่งเรืองวิทยา
รับน้ำไหมครับ
ขอน้ำเราบ้างดิ
อืม
ขอบคุณค่ะ
ลูกพี่ ลูกพี่ความจำเสื่อมจริงปะ
มึงเคยสังเกตสายตาตอนที่คนอื่นมองพวกมึงปะ กูรู้สึกชอบสายตาตอนที่คนอื่นมองกูในตอนนี้มากกว่าตอนที่กูเป็นกูในตอนนั้นอีก เออ กูแก้ความเสื่อม ดาว ดาว ฟังเราก่อนดี
แกยังจะให้เราฟังอะไรอีกวะ
เรา คือเรา
พอเหอะเราไม่อยากเชื่ออะไรแกอีกแล้วอะ
แต่เราอธิบายได้นะเว้ย
อธิบายอะไรอีกอะในเมื่อเรารู้ความจริงหมดแล้วนะเว้ย
เราแค่อยากทำความดีเผื่อเธอจะมองเราบ้าง
เลิกทำสันดานแบบนี้เถอะวะแกคิดว่าความรักอะมันคือรางวัลของการทำความดีเหรอวะ
ดาวเราขอโทษ ครูสวัสดีครับ
อ้าวมาแล้วเหรอลูก ขอบใจที่มาช่วยงานครูทุกวันเลยนะ
ขอบคุณนะ อย่างน้อยก็ยังมีแกที่ยิ้มให้ฉัน
เอาหนูกำลังจะกลับบ้านแล้วเหรอลูก วันนั้นเป็นไงบ้าง เจ็บตรงไหนหรือเปล่า
สวัสดีครับป้า วันนั้นผมไม่เป็นไรมากครับ มาครับป้าเดี๋ยวผมช่วย
ป้าขอบใจมากๆนะ ถ้าไม่หนูช่วยวันนั้นอะป้าคงโดนรถชนไปแล้วอะ
การเปลี่ยนแปลงของเธอ ก็ทำให้เรารู้สึกดีกับเธอเหมือนกันนะ เราจะลองให้โอกาสเธออีกครั้งนะ อิฐ
การทำความดีไม่ใช่สิ่งที่ยากหรอกนะ แต่การทำความดีที่เริ่มต้นด้วยการโกหกจากคนเกเรอย่างผม มันก็ยากนะที่จะมีคนมาเชื่อ แต่นั่นแหละผมก็ยังเลือกที่จะทำความดีต่อไป แม้เธอคนนั้นหรือคนอื่นๆจะมองไม่เห็นสิ่งที่ผมทำก็ตาม